สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นหรือยังคะน้องบาส
ตื่นยังคะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เออ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้ต้องใช้มุกนี้ค่ะตบมือหนึ่งครั้งตบมือสองครั้งตบมือหนึ่งสอง
งงสิ
เอางงเห็นไหม ปลุกสมองนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะเราตื่นกันเช้าวันนี้นะคะถือว่าเป็น น้องที่มีวินัยและความรับผิดชอบมากนะคะขอชื่นชมค่ะเอาละค่ะน้องๆคะจำได้ไหมคะใครเอ่ย
ใช่ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ อันนี้รุ่นป้าค่ะ
เฮ้ยเขาตอบมา
เอาแนะนำชื่อก่อนเลยดีกว่าพี่จอย
จ้ะพี่จอยนะคะสุนันทวดีอุทายโยจากเนชั่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้พี่แว่นนะคะศรีรัตน์โยธินกุลค่ะ ก็ เข้าสู่งานกันเลยเนาะโอเคค่ะหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะ
ได้เลยค่ะ
ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ดิจิตอล Now ทเวนตี้ซิก นะคะ ขอเข้าขอพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ที่ถือได้ว่ารวมนักบาสรุ่นเยาว์นะคะ มากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
ถูกต้องเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยคืออนาคตของวงการบาสเกตบอลของไทยเลยทีเดียวนะคะและ
ก็ได้ได้ข่าวว่าวันนี้มีถึงกี่ทีมนะคะพี่จอย
โอ้ยร้อยแปดสิบสามทีมค่ะพี่แว่นค่ะและในส่วนของคมชัดลึก ทรี on ทรี Tournament ครั้งนี้เนี่ยนะคะได้รับ เสียงตอบรับจากนักบาสทั่วประเทศแต่ว่ามีหลายคนที่พลาดโอกาสนี้ไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยสถานที่ด้วย แล้วก็ทราบว่ามีทั้งหมดกี่รุ่นคะพี่จอย
มีสี่รุ่น
มีรุ่นอะไรบ้างคะพี่
นะคะ ก็มี สิบแปดปีใช่ไหมคะชายหญิงแล้วก็ต่ำกว่า สิบหกปี
ใช่
ไอ้สิบหกปีขึ้นไปใช่แล้วก็เยาวชนประชาชนนะคะเอาละค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเรามีการบันทึกเทปการแข่งขันไปออกอากาศใน
ใช่ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ดิจิตอล Now ยี่สิบหก ด้วย
วันไหนคะพี่จอย
on air พรุ่งนี้นะจ๊ะบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นไปดูตัวเองได
อ่า ไปดูไปดูได้อาจจะมีตัวเองอยู่ในทีวีก็ได้นะคะ
้ ใช่ใช่ใช่เอาละค่ะแล้วในตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมตัวจะเข้าสู่การแข่งขันเดี๋ยวพี่เจยกับพี่แว่นเดี๋ยวจะนั่งลุ้นว่าใครจะพิชิตเงินรางวัลกว่าแสนบาทไป
ค่ะ ใช่ค่ะ มูลค่ากว่าแสนบาทนะคะ แล้วก็มีของรางวัลเพียบเลยนะคะพี่จอย
ใช่ ค่ะพี่แว่นเอาละค่ะตอนนี้นะคะไม่ให้เสียเวลาค่ะขอเรียนเชิญคุณณัฐวราแสงวารินผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนให้เกียรติเปิดงานการแข่งขันคมชัดลึก ทรี on ทรี Tournament ค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้น้องๆมากันเต็มฮอลเลยนะคะเห็นแล้วก็ผู้จัดก็ชื่นใจดีใจนะคะที่เรา วันนี้เป็นวันที่เรารวมน้องๆเยาวชนทีมชาติสำหรับการแข่งขันของคมชัดลึกวันนี้นะคะ ก็สวัสดีเป็นทางการนะคะน้องๆแล้วก็เยาวชนผู้เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลคมชัดลึก three on three Tournament นะคะทุกๆรุ่นนะคะหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนอกจากจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นรายวันนะคะแล้วก็นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมามีความเป็นกลางนะมาเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปี การทำกิจกรรมเพื่อสังคมชุมชนหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สม่ำเสมอ ตลอดทั้งปี เพื่อให้ผู้อ่านทุกเพศทุกวัยของเรานะคะได้ร่วมสนุกแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง คมชัดลึก Three on Three Tournament ครั้งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางเราต้องการที่นำเสนอนะคะแล้วก็เล็งเห็นว่าการแข่งขันบาสเกตบอลโดยเฉพาะบาสเกตบอลสามคนเป็นกีฬาที่มีผู้เล่นนะคะแล้วก็ น้องๆหลายๆคน น้องๆที่มีมี กระแสนะคะได้รับการมีกระแสที่ได้รับการนิยมนะคะแล้วก็ มีได้รับการนิยมทุกๆปี ผู้ที่ชื่นชอบหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าในฐานะสื่อมวลชน เราสนับสนุนกีฬาบาสเกตบอลคมชัดลึกแล้วก็เป็นกีฬาที่ประเภท ที่ประเทศไทยนะคะก็ยังคงให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง คมชัดลึกได้ริเริ่มการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะสามคนเรียกว่าคมชัดลึก three on three เนี่ยก็เพื่อสร้างแรงกระตุ้นนะคะสร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆเยาวชนชายและหญิงทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะจังหวัดใกล้เคียงณขณะนี้ก็คือเป็นจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจบาสเกตบอลที่จะมาแข่งขันนะคะมาทดสอบความสามารถรวมถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นการสร้างมิตรภาพให้กับเพื่อนฝูงแล้วได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆที่มาแข่งขันในวันนี้ด้วยนะซึ่งวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าเลยก็เข้าใจว่าฝนตกนะคะแต่ก็มีน้องๆนี่เข้ามาสมัครอย่างมากมายวันนี้มีทั้งหมดผู้เข้าร่วมการแข่งขันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสามทีมนะคะโดยประกอบไปด้วยทีมชายอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยมีถึงห้าสิบสองทีมนะคะแล้วก็ทีมหญิงอายุไม่เกินสิบแปดปีสิบเก้าทีมนะคะแล้วก็เยาวชนทีมชายอายุไม่เกินสิบหกทีมนะคะห้าสิบสอง สิบหกปีนะคะห้าสิบสองทีมแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่เป็นทีมชายหกสิบทีมนะคะ แล้วก็ทั้งนี้เพื่อให้การแข่งขันเกิดขึ้นแล้วก็เผยแพร่ไปในวงกว้างนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักสำหรับ นักบาสเกตบอลทั่วประเทศในฐานะของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกที่เป็นผู้จัดแล้วก็มีพันธมิตรในเครือเนชั่นกรุ๊ปโดยสถานีดิจิทัล นาว ยี่สิบหก นะคะเป็นผู้ถ่ายทอด บันทึกเทปการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งจะออกอากาศพรุ่งนี้นะคะตามที่พี่พิธีกรได้เกริ่นไปนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะพี่ก็ขอให้น้องๆที่เข้ามาชิงชัยการแข่งขันก็ แข่งขันกันด้วยความสนุกนะคะแล้วก็ใช้ฝีไม้ลายมือกันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือลืมไม่ได้ความมีน้ำใจความเป็นนักกีฬานะคะแล้วก็มิตรภาพที่ดีต่อกัน ก็ขอขอให้ทีมที่ แข่งขันนะคะได้ใช้เวลา ผู้ที่เข้าแข่งขันเนี่ยได้ใช้เวลา ในในการหาประสบการณ์ในวันนี้นะคะสำหรับมาเจอเพื่อนแล้วก็ทีมทีมมาเจอเพื่อนทีมใหม่ๆนะคะเพื่อสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน นะคะในอนาคต ขณะนี้ก็ถึงเวลาอันเป็นสมควรนะคะทาง Now Twenty-Six หรือว่าหนังสือพิมพ์คม-ชัด-ลึกก็คือขอเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลคม-ชัด-ลึก three on three นะคะอย่างเป็นทางการค่ะ
นี่ค่ะการ เปิดแบบบาสเกตบอลแล้วนะคะจะมาเปิดบนเวทีไม่ได้
มันต้องเปิดที่ไหนคะพี่จอย
นี่เลยเรามาที่แป้นบาสก่อนนะคะโอ้โหไม่อยากลงมาเลยเป็นคนแคระเลยเนี่ยดูสิเนี่ยหนุ่มๆเขาสูงๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้ว นี่เด็ก สูงมากเลยนะคะ
ขอเสียงนักบาสเกตบอลที่จะชนะในวันนี้หน่อยครับ เสียงเบาไปหน่อยจะชนะไหมเนี่ยจะชนะไหมเนี่ยเอาข้างนี้ขอเสียงหน่อยลูก มันยังไม่ตื่น
เออยู่เลยนะคะ
โอเคโอเคเอาละค่ะ นิดนึงนิดนึงพี่สุก็เคยเล่นบาสมาก่อนไหมคะ
นี่แต่ว่าดูจากรูปร่างแล้วก็ character นี่พอได้พอได้
พอได้ไหม พี่แว่นคะเทคนิคการที่เราจะชูตบาสเกตบอลให้ลงเนี่ย
ทำยังไงใช่ไหม คะ
three on three กับบาสเกตบอลอดีตทีมชาติไทยเนี่ยนะมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคืออันนี้น่าจะอ๋อใช้ใช้เบอร์เจ็ดใช่ไหมคะ
หรอ
ใช้เบอร์เจ็ดเนาะอ่าโอเคเบอร์เจ็ดเอ่อ ด้วยสนามแล้วก็ ข้างหลังห่วงเนี่ยอ่า
อันนี้เหรอคะ
จะพื้นที่น้อยกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ง่ายนะคะ
บางทีอาจจะวุดไปข้างหลังก็ได้อ่า แล้วก็ความเหนื่อย
ต้องให้อาจารย์กวางช่วย
โอ้ ไม่ค่ะพี่พี่สุเขากะเล่นสองคะแนนค่ะ
เอาละค่ะ
อ่า นี่ค่ะ
ลงไม่ลง เด็กๆว่าลงไหม ลง
โอ้โห
ลงไหม
ลงไหม
ดู
เออ
เฮ้ย
เออโอ้โห
ตาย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 ช่องจ้องฉัน เอาอีกลูกพี่อีกนิดนึง ลง
follow มือหน่อยค่ะ
เออมันยากจริงๆด้วยแฮะ
อ๋อพี่สุต้อง follow มือนิดนึงค่ะ
เอาพี่ลง
follow เอ้ย บอกแล้วว่ายิงบาสต้อง follow มือค่ะ
เอาละค่ะและการแข่งขันบาสเกตบอล three on three ทัวร์คม-ชัด-ลึก
ใช่ค่ะ
three on three ทัวร์นาเมนต์ก็เริ่มต้นขึ้นแต่ไหนๆอดีตนักบาสเกตบอลทีมชาติมานะคะขอนอกคิวหน่อยนะคะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
พี่แว่นคะ
เมื่อกี้พี่พี่สุชูดไปแล้วใช่ไหมคะของพี่แว่นไม่ค่ะ
พี่แว่นทำอะไร
เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ
มีเทคนิคไหม
ไม่มีค่ะขอลูกหนึ่งค่ะ
นี่
จริงๆจริงๆต้องบอกบอกน้องก่อนนะจริงๆบาสเนี่ยไม่ใช่ว่าเราชูดอย่างเดียวนะ
ค่ะ
จริงๆทักษะอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยคิดถึงก็คือการเลี้ยงลูกบาสค่ะ
เลี้ยงลูก
ใช่ค่ะก็คือ
อุ้มอุ้มเลี้ยงเนี่ย
ตื่นมาใช่ต้องป้อนนมก่อนค่ะไม่ใช่ ก็คือจริงๆเราต้องฝึกโดย เลี้ยงแบบได้ทั้งสองมือ ถ้าเราถนัดขวาใช่ไหม
เออ
อ่าถ้าโค้ชบอกว่าให้เลี้ยงทางนี้สิบครั้งเนี่ยสมมตินะฮะ
จ้ะ
จะจะต้องเลี้ยงประมาณยี่สิบครั้งค่ะ
โอ้ไม่ง่ายนะ
แต่ทางกล้องทางนู้นใช่ไหมงงอยู่
ไม่ง่ายฮะ
อันนั้นก็คือเลี้ยงเยอะๆค่ะ
อ่ะ
โอเค
พี่แว่น
เดี๋ยวจะ เลี้ยงให้ดู
จ้ะ นิดหน่อยนิดเอาสองบอลโธ่พี่แว่นคะเอ้เอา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 โอ้โหโอ้โหพี่แว่น สองมาป่ะเดี๋ยวถามจริง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงลอดขาอ่า ยังได้อยู่ค่ะพี่แว่นคะยังได้อยู่ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่แว่นค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าบาสเกตบอลจะเล่นดีไม่ใช่ชูตเก่งอย่างเดียวนะคะต้องเลี้ยงแล้วก็
โอเคค่ะ
พาสบอลได้ดีด้วยค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
ใครมีป้ายคมชัดลึกคะ ช่วยพี่ถือหน่อย
จริงๆต้องโค้งกันหน่อยนะ
เออ
โค้งติดนิด
น้องๆลูกหันหน้าเข้าหาเวทีนะคะตรงนี้มาหาพี่ตรงนี้ลูกมา เติบมาลูกมาเติบมาเติบมาลุงๆเติบมาครับ มานี่ลูกอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบกันนะ ลูกๆมานี่ครับถ่ายรูปนิด